นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณโยมพรชัยตั้งวิขำและคุณโยมเดือนเพ็ญธนาริและคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรมแปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อธัมมชโย และชาวบ้านบุใหญ่และบุใหญ่พัฒนา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ก็แด่ผ้ากฐินทาน เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระคาถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งพระอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการกิตติศักดิ์สุขธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบุใหญ่ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร ให้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัต ให้สัตว์สั สัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อมกันเถิด สา ธุ
อ่าเดินถวายครับเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะคุณแม่เดือนเพ็ญคณาฤทธิ์และคณะนะคะได้น้อมนำผ้าไตรเอกนะคะถวายแด่ ท่าน พระการกิติศักดิ์สุขกาโมนะคะค่ะสาธุนะคะศิษยานุศิษย์บูชาธรรมแปดสิบเอ็ดปี หลวงพ่อธัมมชโยนะคะถวายแด่ ถวายไตรโทนะคะ ไตรรองนะคะมีสองไตรนะคะ
ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้หันหน้ามานี้เลยครับ
สาธุค่ะแล้วก็ถัดไปคณะของ คุณปรัชญาคณาฤทธิ์นะคะเรียนเชิญค่ะ ไตรที่สาม สาธุค่ะ ลำดับ สาธุ